ครับท่านผู้ชมครับ ในการทำตู้ฟักไข่ของผม ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชม ชมการทำงานของตู้ฟักไข่ของผมนะครับผม การทำงานก็จะประมาณนี้นะครับ ผมตั้งอุณหภูมิไว้ 37.5 นะครับผม เวลาทำงานก็ 37.2 นะครับผม นี่ครับ ตามนี้นะครับผม ตัวนี้เป็นตั้งไว้ 37.5 นะครับ เวลาทำงาน 37.2 ครับผม ตัวนี้ตัววัดความชื้นนะครับผม ประมาณ ตัววัดความชื้นอยู่ประมาณ 54% นะครับผม กับอุณหภูมิ 37.0 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่เลยครับ นี่เลยครับผม เดี๋ยวผมพาดูด้านในของตู้ฟักนะครับผม ตู้ฟักทำเองนะครับผม นี่เลยครับ ทำเองประกอบเองนะครับผม เป็นตะกร้าสองชั้นนะครับผม ให้น้องไก่ได้เดินได้นะครับผม นี่เลยครับ นี่ครับ น้องไก่กำลังจะแข็งตัวนะครับ กำลังจะหัดเดินได้นะครับ นี่เลยครับ ร้องเจี๊ยบๆ เลยครับ ผมใส่น้ำไว้ด้านล่างนะครับผม เสียงพัดลมทำงานครับผม นี่เลยครับ ด้านในของตู้ฟักไข่ก็ประมาณนี้แล้วครับผม นี่เลยครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผม ในการทำตู้ฟักไข่ ก็ขอขอบคุณมากๆ นะครับ ที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมทางช่องภูผาพาลุยสวนนะครับผม กล่าวคำว่าสวัสดีครับ